สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Love TV ทีวีที่มีแต่ความรักความปรารถนาดีต่อคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยครับสุพันธ์โสนชัยรับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม คุณผู้ชมครับวันนี้ แขกรับเชิญของเรา เพียงแค่โรคเดียวเราก็ถือว่ามากแล้วสำหรับโรคมะเร็งแต่ แขกรับเชิญของเราครับไม่ใช่เพียงแค่โรคเดียว มีโรคมะเร็งเต้านม มี พาหะของทาลัสซีเมียนะครับมีโรคที่ผมเห็นแล้วในเอกสารที่ให้มาเนี่ยเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมดลูกอักเสบภูมิแพ้ไมเกรนนะฮะกระเพาะอักเสบด้วย เป็นโรคที่ไม่มีใครอยากจะเจอนะครับโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมวันนี้แขกรับเชิญอยู่ที่นี่แล้วครับพบกับเธอได้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกนกวรรณ จันทเรืองนั่นเองนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้อายุ 36 ปีค่ะ
36 ปีหน้าตาสดใสนะมองแล้วเหมือนกับคนไม่ป่วยเลยนะครับโกหกรายการเราหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ป่วยค่ะ ป่วยจริงๆป่วยจริง
ป่วยจริงๆนะที่พูดถึงนี้ ที่ผมพูดไปคือไม่ใช่เรื่องโม้
ๆไม่ ไม่ใช่เรื่องโม้ค่ะเรื่องจริงทุกอย่าง
แต่เป็นเรื่องโรคที่อยู่ในตัวเราทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าโรคที่พูดถึงนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตนะฮะเราเข้าไปเจาะประเด็นเลยนะครับว่าโรคที่เป็นเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะครับเอาโรคตัวไหนเป็นมาก่อนครับที่พูดถึงนี้นะฮะหลายโรคมากๆเลย
แต่เป็นโรคเลือดมาก่อน แล้วก็มดลูกอักเสบมาก่อน
เลือดก็คือพาหะของทาลัสซีเมีย
เลือดคือ ใช่ค่ะ แต่เป็นเลือดไม่ดีเลือด
สามารถ เลือดไม่ดีสามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมถึงลูกหลานได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลามันจะส่งผลทุกอย่างในร่างกายเราเวลามารอบเดือนมันจะปวดรอบเดือนมาก
กับเราก็ รอบเดือนที่จะหนักมากๆเลย
นอนดึกไม่ได้เครียดไม่ได้
กับ ตัวนี้เป็นมากี่ปีแล้วครับพาหะทาลัสซีเมียเป็นโรคเลือดจางนี่นะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นมากี่ปี
ฮะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาตัวเองนอนน้อย ตัวเองจะเหนื่อยหายใจไม่ค่อยเต็มที่
ครับ
ชีพจรจะเต้นต่ำ
ครับ
แต่ว่าคุณหมอตรวจเจอตอนประมาณ 6 ปีที่แล้ว
ประมาณ6ปีที่แล้ว6ปีที่แล้วเพิ่งจะมาตรวจเจอนะฮะแล้วมดลูกอักเสบอยู่ในสภาวะช่วงเดียวกันไหม
ค่ะ เป็นค่ะ ไม่ แต่เป็นมดลูกอักเสบมาตั้งแต่เริ่มมารอบเดือน
โอ้ตั้งแต่ อายุยังน้อยเลย
อายุยังน้อยๆเลย
นั่นก็คือมดลูกอักเสบมีปัญหามาตลอดนะครับตอนเป็นนี้เป็นยังไงจะปวดท้องตลอด
มาตลอดจะปวดท้อง มันจะปวดท้องแล้วมดลูกอยู่ต่ำด้วย คุณหมอบอก เวลายกของหนักมันเหมือนก้นเราจะหลุดออก
ครับ
มันยกของหนักไม่ได้แล้ว
ครับทำงานหนักไม่ได้
ทำงานหนักไม่ได้ ตกขาวเยอะเวลามารอบเดียวมันจะปวดมากๆเลย
ครับ
ต้องกินอะไรที่แบบ ให้มันไปเนี่ยยา
ไปขับให้
ค่ะ ละลายก้อนอะไร
ขับละลาย แล้วภูมิแพ้นะครับเป็นมาเมื่อไหร่
ภูมิแพ้แต่เป็นมาช่วงที่แต่ ประมาณ10ปีให้หลังมาเนี่ยค่ะ
ครับ 10 ปีให้หลังไมเกรนแล้วก็โรคกระเพาะตามมาอีก
เพราะว่าภูมิต้านทานใช่ค่ะ โรคกระเพาะ
มองดูแล้วไมเกรนก็คือสภาวะเพราะเราเครียดด้วยหรือเปล่าเลยเกิดปัญหาในเรื่องของไมเกรน
เครียดโรคต่างๆ เวลาแต่เป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมอเวลาแต่เป็นอะไรแต่จะเก็บไว้
ครับ ซื้อยามาทานเองเลยประมาณนั้น
บางทีก็ไม่กิน บางทีก็ไม่กินยาเลย
ปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไป
ปล่อยให้เวลาถ้ามันปวดหัวมากๆ ก็คือคิดว่ามันไม่เป็นอะไรมาก
กับ
ก็คือปล่อยให้เวลามันผ่านไป
ให้ผ่านไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง
ก็มันก็คงจะหายพาราเม็ดนึงก็คงจะเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยการ เข้าใจตัวเองอย่างนั้นเลย
ใช่ พอนานๆไปมันชักจะเป็นเยอะแล้ว
รวมในเรื่องของกระเพาะไม่ใช่กระเพาะธรรมดาแต่เป็นกระเพาะอักเสบด้วย
ใช่ เป็นปวด
หนักขนาดไหนครับ
ปวดจนแบบต้องฉีดยาแก้ปวดเข้าไปอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
จนแบบเวลาหายปวดแล้วมันจะไม่มีแรงเลย มันเรี่ยวแรงมันจะตกไปเลย
ตัวนี้เป็นมากี่ปีแล้วครับกระเพาะ
เป็นมานานแล้ว เป็นมาแบบว่าเวลาปวดทีอะท้องมันจะแบบ ข้างในอ่ะ
เท่าที่พูดถึงนี่คือระบบภายในทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ระบบภายใน
และ โรคที่ไม่มีใครอยากจะเจอและไม่มีใครอยากจะเป็นนะครับแต่วันนี้เธอแบกโรคนี้ด้วยนั่นคือมะเร็งเต้านม
ใช่ค่ะ
เป็นเมื่อไหร่
ตายมารู้ตอนที่เป็นประมาณเดือนตุลาปี53
รู้ตัว ตุลาปี 53 นี่เอง
วันที่ 27
ครับ
ไปผ่าตัดเอาซีสต์ออก
ครับ
คิดว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นโรคมะเร็ง ตัวเองก็ออกกำลังกายตลอด อาทิตย์หนึ่ง3 วันแต่จะต้องได้ขึ้นห้องฟิตเนสแล้วออกกำลังกาย
มันน่าจะไม่มีโรคเหล่านี้เข้ามา
ใช่ แล้วเราก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องอาหารการกิน
ครับดีมากๆเลย
ไปเจอหนังสือเรื่องมะเร็งนี่คิดว่าฉันไม่อ่าน ฉันไม่เป็นแน่นอน
มันไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วเป็นเรื่องไกลตัวมาก
มันไกลตัวมาก ใช่ค่ะ
นี่คือเหมือนกับทุกคนที่พูดนะฮะเหมือนกับทุกคนที่เคยเจอเพราะว่า เจอหนังสือเกี่ยวกับประมาณนี้เนี่ยจะบอกว่า มันคงไม่ใช่ฉันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆเลย
ใช่ มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมาก
นี่คือหนึ่งในนั้นคือในตัวเราเป็นด้วย
ใช่ ก็ขนาดวันที่ผ่าตัดคุณหมอบอกว่าไม่น่าเป็นเนื้อร้าย
ครับ
โอ้ย
ดีใจ
ลางานไปผ่าแค่3 วัน
เดี๋ยวก่อนตอนแรกผ่าตัดนี่เป็นซีสต์ใช่ไหม
เป็นซีสต์แล้วก็ลางานกับหัวหน้าแค่3 วัน เดี๋ยวหนูก็มาทำงานแล้วนะหัวหน้า
ก็เข้าใจว่าน่าจะซีสต์ธรรมดา
ใช่
แล้วยังไงถึงมารู้ว่าเป็นมะเร็ง
ฉัน อีก7 วันคุณหมอเอาก้อนเนื้อไปตรวจ แล้วคุณหมอก็นัดไปฟังผล
ครับ ครับ
คุณหมอถามว่ามีญาติมาไหม ก็บอกทำไมต้องถามหาญาติเรา
7 วัน
ค่ะ
นัดไปตรวจอีกทีหนึ่งไปดูผลของก้อนเนื้อที่เขาเอาไปตรวจนี่แหละที่เอาออกไปแล้วนี่แหละไปตรวจว่าเป็นเนื้อร้ายไหม
ไปฟังผล เอา ใช่ค่ะก็ผ่า ออก ใช่ค่ะ
พอปรากฏว่าผลออกมา
ปรากฏว่าคุณหมอถามหาญาติก็ชักจะใจคอไม่ดีแล้ว บอกหนูไม่มีญาติค่ะคุณหมอมาคนเดียว
ครับ
พอดีก้อนเนื้อนั้นน่ะ มันกลายแล้วนะกลายอะไรคะกลายเป็นมะเร็งก็ร้องไห้ออกจากโรงพยาบาลเลย
ครับ โอ้โหนั่นคือชีวิตของ สุภาพสตรีตัวน้อยๆเนี่ยครับ ปฏิเสธตัวเองตลอดเวลาว่ามะเร็งคงจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวเราแต่วันนี้มันอยู่ในตัวเราแล้วตอนนั้นทำใจได้ไหม
ใช่รับไม่ได้เลยว่าเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะเป็น
รับไม่ได้เลย ครับ
แล้วก็มันหนึ่งเราอยู่คนเดียว
ครับ
พ่อแม่ก็มาดูเราไม่ได้
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงถ้าเราเป็นเราต้องตายแน่ๆเลยคิดแต่ว่าฉันจะต้องตายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันคือชีวิตฉันคงไม่เหลืออะไรแล้วเพราะมะเร็งส่วนมากเราก็จะรู้ว่ามันคือ
ใช่ค่ะ แล้วไม่รู้ว่าตัวเองเป็นระยะไหนแต่รู้ว่าฉันจะตายแน่แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วตอนนั้นทำยังไงครับเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
ก็คือก็กลับมาตั้งสติยังไม่ได้
ครับ
โทรหาแม่โทรหาพ่อหนูเป็นมะเร็งนะ
ครับ
แม่ก็บอกลาออกจากงานเลยลูกมาอยู่กับแม่
ให้กลับไปอยู่บ้านตอนนั้นเราทำยังไงครับจิตใจเป็นยังไงไม่อยาก
ใช่ ร้องไห้ทั้งคืนนอนไม่ได้ร้องไห้เครียด
รับไม่ได้กับข่าว
ใช่ค่ะหนูเครียดมากแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็อีกประมาณวันที่3พฤศจิกาหมอนัดไปผ่าตัดเต้านมออก
ครับ ครับ
เพราะคุณหมอบอกว่าถ้าไปโดนมันแล้วอ่ะมันจะซึมเข้ากระแสเลือด
มันจะกระจาย
ใช่ค่ะ
คราวนี้ก็เลยไปตามที่คุณหมอนัด ก็เลยไปตัด
ไปตัดออกประมาณวันที่3พฤศจิกา 53
3 พฤศจิกา53ก็ยังไม่กี่เดือนนี่เองนะครับไม่กี่เดือนนี่เองแล้วดูแลตัวเองรักษาตัวเองยังไงครับตอนนั้นให้คีโมด้วยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าต้องให้คีโมทั้งหมด6ครั้งด้วยกันเริ่มให้ประมาณปลายเดือนพฤศจิกา
ครับ ครับ
6ครั้ง
ครับ
แล้วทีนี้แต่ก็คือตอนนั้นก็คือผ่าตัดเสร็จ ทีนี้ก็
ปลายพฤศจิกา
ค่ะ
มา ให้
ไม่ให้คีโมประมาณเกือบปลายพฤศจิกาต้นธันวาค่ะ
คีโม ครับต้นธันวา
ตอนนั้นอาหารที่แต่กินเพื่อดูแลตัวเองก็จะมี วิตามินซีกระปุกละประมาณ500วิตามินอีกระปุกละประมาณ500
ครับ ครับ ครับ
น้ำมันจมูกข้าว
ครับ
แล้วก็ ยาสมุนไพรกับอย่างอื่นด้วย
ครับ สมุนไพรอื่นเราก็กินเข้ามา
ใช่ค่ะ
รวมกันทั้งหมดเลยเพื่อที่จะ
รวมกันประมาณ 4-5 ชนิด
ให้ตัวเองกลับขึ้นมาแข็งแรงได้
ใช่ค่ะเพราะเราต้องดูแลตัวเอง
จากวันนั้น เราก็รักษาด้วยสมุนไพรอื่นๆด้วยแล้วก็ทั้งตัวยาแผนปัจจุบันด้วยเนี่ย ทั้งให้คีโมอาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ให้คีโมแต่นึกว่าแต่จะตายเพราะคีโมแล้วโอ้มันร้ายขนาดนี้นี่เองคีโมถึงเขาบอกว่า ไม่ต้องไปให้คีโมนะเขาบอกมีคนมาทักแต่ว่าแต่ไม่ต้องให้คีโมนี่วันนั้นแต่ไม่รู้จะไปทำยังไงแต่ก็ปรึกษากับพยาบาลว่าแต่จะให้ดีไหมคุณพยาบาลบอกว่าคุณจะไปต่อสู้โรคลำพังตัวคุณเองเหรอ
ครับ ครับ อืม
คุณอายุยังน้อย
ครับ
คุณให้คีโมไปเถอะแต่ก็เลยตัดสินใจให้คีโมให้ไปครั้งที่หนึ่งนี่ทานอาหารไม่ได้เลย
ครับ ไม่ได้เลย
กินอะไรก็ไม่ได้เหม็นแล้วก็ ต้องเอามือปิดจมูกอะ
เพราะ
เพราะว่ามันเหม็นแล้วมันกินไม่ได้ถ้าเรากินไม่ได้เราต้องตายเพราะว่าเซลล์เราถูกใช่อ้วกอาเจียนทั้งคืนหูตาฝ้าฟางสมองไม่สั่งงานมือแขนชาหมด
ต้องอ้วกตลอด ครับ ตอนนั้นคือหมดทุกอย่างแล้วในความรู้สึก
หมดทุกอย่างแล้วในความรู้สึกของเราอาเจียนออกมาเป็นเลือดด้วย
ครับ
ก็คือว่าฉันไม่รอดแน่ๆ
แล้ว นี่คือให้คีโมครั้งแรก
ใช่คีโมครั้งแรกด้วยแล้วผมก็ร่วง
ครับ เหรอ
ผมร่วงหมดเลยตั้งแต่คุณหมอถามคุณหมอบอกว่า เราเป็นคนรักสวยรักงามถามคุณหมอว่าผมมันจะร่วงตอนไหนคุณหมอบอกประมาณเข็มที่2แต่ว่าอาทิตย์แรกที่ให้มันก็ร่วงแล้วค่ะ
ครับ แต่นี่ครั้งแรก ร่วงเลยก็เลยทำให้ตัวเราเองนี่คือ
เพราะเลือดหนูไม่ดีอยู่แล้วไงคะมันก็ไม่มีภูมิต้านทานใช่ค่ะ
ครับมันยิ่งไปได้เร็วอ่ะ หลังจากให้คีโมเข็มที่1เข็มที่2ตอนนี้ครับผ่านจากตรงนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยให้คีโมไปกี่ครั้งแล้วครับ
ค่ะ ครบ6 ครั้งเมื่อประมาณสงกรานต์นะคะ
ครบ6ครั้งแล้ว ครับแล้วมารู้จักยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมเราได้ยังไง
ก็ตอนนั้นแต่ให้คีโมมาเข็มที่3แต่ไปให้คีโมคุณหมอบอกว่าให้ไม่ผ่านเกล็ดเลือดคุณต่ำมาก
ให้คีโมครั้งที่3ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านก็
เกล็ดเลือดนี่ต่ำเลย
คุณหมอบอกกลับมาโดบใหม่นะ
โดบคือทำยังไงครับ
คือโดบกินอาหารกินเยอะ
ให้ได้อาหารที่มี
ๆอารมณ์
ครับ
ให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ
ให้เยอะที่สุดอารมณ์ต้องบิวอารมณ์ให้ได้ต้องพักผ่อนให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้ร่างกายของเรากลับมาแข็งแรง
ใช่ค่ะ ทานอาหารให้ มากๆให้เกล็ดเลือดขาวมันสูงให้ได้
ครับ ครั้งที่3กลับมาโดบต่อ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นก็ มีพี่คนนึงเขาฝากเขารู้ว่าต่ายเป็นมะเร็งเขาก็เลยฝากยาสมุนไพรฮั้วลักเซียมมาให้ต่ายทาน
ครับ ครับ ฝากตัวนี้ไปให้ที่บ้านครับ
พี่นี่แหละค่ะ ฝากมาให้ต่ายแล้วทีนี้แต่ก็ไม่กินนะแต่ก็เอามามองดูว่าเอ๊ะยาหมอณรงค์ไม่เห็นได้เคยได้ยินเลย
ครับ ครับ ไม่เคยผ่านหูเลย
หมออะไรโนเนม
ครับ
ไม่เคยได้ยินทีนี้แต่ก็เอาไปตั้งไว้ในห้องใครอยากจะกินก็กินแต่ก็ว่างี้ แต่ต่ายไปทานสมุนไพรตัวอื่นอยู่แต่ซื้อมา8 ขวดเลยทีเดียว
ครับ
ขวดละ 1,200ทีนี้
ครับ ก็ดื่มตัวนั้นอยู่ทานตัวนั้นอยู่
ดื่มตัวนั้นอยู่ทีนี้เขาบอกว่าถ้ากินยาตัวนี้มันกินตัวนั้นไม่ได้
ครับเขาห้ามกินเลย
มันจะตีกัน ทีนี้ ไอ้8 ขวดนะมันหมดแต่ก็เลยไม่มีตังค์จะซื้อใหม่
ครับ
ก็เลยเอ๊ะทำไมเรามีของฟรีอยู่ขวดหนึ่งทำไมเราไม่เอามากิน
ทำไมไม่ลอง
ใช่ทำไมไม่ลอง
ก็เลยเอาไปลอง
ก็เลยเอามาลองพอดีลองแล้วประมาณ3 วันก็ไปให้คีโมคุณหมอบอกว่า
ครับ
เกล็ดเลือดดีความดันก็ไม่ตกนะ
ตอนที่กินตัวอื่นคือสมุนไพรเหมือนกัน8ขวดแต่ อย่างอื่นยังไม่ดี
ยังไม่ดีขึ้นร่างกายเรายังไม่ดีขึ้น
ขึ้นแต่เมื่อดื่มตัวนี้ไปเพียงแค่3วันเกล็ดเลือดกลับคืนมาดี
3 วันเกล็ดเลือดกลับคืนมาดีแต่
ไปให้คีโม
เราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเพราะยาตัวนี้เป็นเพราะเราทานอาหารมากกว่า
ครับ ตอนนั้นยังเข้าใจว่าเราบำรุงร่างกายตัวเองอยู่เอาล่ะคราวนี้เวลาครั้งที่3ไปตรวจแล้วเกล็ดเลือดดีแล้วก็ให้คีโมปรากฏว่า
ใช่เพราะ ใช่ค่ะ
ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่าน
แล้วก็ภูมิต้านทานก็ดีความดันก็ไม่ตกทั้งที่นอนแค่3
ครับ ครับ
ชั่วโมงเองนะ
ตอนนั้นนะใช่ไหมตอนครั้งที่ 3 และ
ใช่ ใช่ค่ะครั้งที่ 3
มามั่นใจว่ามันใช่ยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมตอนไหนตอนคิดว่ามันใช่แล้วล่ะที่เรามากินแล้วมันดีเพราะตัวนี้
มันดีเพราะตัวนี้ก็คือว่าหลังจากที่กินไปแล้วมันมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย กะว่าจะหยุดกินแล้วนะไม่ได้คิดว่าที่ตัวเอง
ครับ
มีภูมิต้านทานอะไรดีขึ้นมาเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นเพราะยา
ครับ ครับก็คิดว่าน่าจะจากการบำรุงร่างกาย
กิน ค่ะ
กี่วันอาการเริ่มดีขึ้นหลังจากที่เราเมื่อยเราปวดเราเป็นโน่นเป็นนี่ขึ้นมา
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่จะหยุดกินแล้วพอดีพี่ใหญ่อะค่ะคนที่เขาแนะนำเขามาหาที่บ้านวันที่แต่จะหยุดกินพอดี
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ครับ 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 ก็บอกว่า ให้ทานต่อ
เขาชวนแต่มาบริษัท
ครับ
พอดีแต่มาเจอคุณหมอนรงค์พอดีเลยแต่ก็เลย
ครับ จังหวะนั้นพอดีก็เลย
ใช่ค่ะก็เลยซื้อไปอีก2 ขวด
ทานต่อซื้อไปอีก เสร็จแล้วหลังจากที่เราดื่มที่เราทานตั้งแต่วันโน้นมาจนถึงวันนี้ครับร่างกายของเราเป็นอย่างไร
ตอนนี้ร่างกายต่ายดีมากๆเลยกับมะเร็งนี่ยังเหลือตรวจเลือดวันที่23นี้คุณหมอนัดไปตรวจเลือด
23 เดือนมิถุนายนนะครับเดือนนี้นะครับที่เราจะไปตรวจผลเลือดว่าเราเป็นยังไงบ้างแต่ร่างกายทุกวันนี้ในความรู้สึกของตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
เดือนนี้ เอาเดือนนี้ค่ะ ตรวจผลเลือดเหลือ มดลูกนะคะ
ครับ
ตอนที่กินใหม่ๆตกขาวออกเยอะมาก
ตอนนี้
ตอนนี้หายปวดแล้วไม่มีอาการใช่ค่ะ
มดลูกไม่มีเลย อาการปวดไม่มีเลยภูมิแพ้เป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นไหม
อาการปวดประจำเดือนไม่มีแต่ก่อนนี้เวลาร้อนจัดหนาวจัดอะแต่จะปวดบริเวณโพรงจมูก
ครับ ครับ
แล้วก็ภูมิแพ้เวลานั่นอะมันจะเป็นผื่นทั่วร่างกายเลยตอนนี้แต่ไม่เป็นแล้ว
เจอฝุ่นเจออะไรต่างตอนนี้ไม่มีแล้ว
ใช่ใช่
ไมเกรนเป็นยังไงบ้าง
ไมเกรนตอนนี้แต่ไม่ปวดหัวเลย
ครับไม่มีอาการเลยกระเพาะอักเสบเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ไม่มีอาการอะไรเลยตอนนี้
ไม่มีเลยและตอนนี้คือมะเร็งอย่างเดียวที่เรารอตรวจอยู่
เหลือแต่มะเร็งอย่างเดียว ใช่เหลือรอผลตรวจเลือด
ครับ
แต่ต่ายมีความมั่นใจว่าณตอนนี้ร่างกายต่ายแข็งแรงกว่าตอนที่ต่ายไม่ป่วยมาก
ขนาดนั้นเลยแต่ดูหน้านะคุณผู้ชมครับดูหน้าของน้องต่ายหรือว่าคุณกนกวรรณจันทเรืองของเรานี่นะครับดูหน้าเหมือนกับคนไม่ป่วยเลยนะครับแต่ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ทานทั้งหมดกี่ขวดครับ
เพราะว่า ทานทั้งหมดแล้วประมาณ7ขวดตอนนั้น
ประมาณ 7ขวดเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วตอนนั้นต่ายทานได้ประมาณหลังจากที่ทานได้ใหม่ๆประมาณ15วันน่ะต่ายคิดว่ายาตัวนี้แหละจะช่วยครอบครัวต่ายแล้วก็พี่น้องแล้วก็พ่อต่ายแต่ก็เลยซื้อกลับไปที่มหาสารคามให้พ่อ
เขียนบอกว่าครอบครัวทั้งหมดเลยมีปัญหาในเรื่องของโรคหนักๆด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะโรคหนักๆทั้งนั้นเลย
มีอะไรบ้างครับ
ตอนที่แต่มีน้องชาย2คนตอนที่ต่ายป่วยเป็นมะเร็งอ่ะผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะต่ายได้ข่าวว่าน้องชายต่ายอ่ะก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกันแต่ถามว่าเป็นอะไร
ครับ ครับ น้องชายเป็น
บอกว่าปวดท้องกระทันหันก็เลย พี่ไปเยี่ยมไม่ได้หรอกนะต้องมาทราบอีกทีก็คือหมอบอกว่าน้องชายเป็นมะเร็งเหมือนกัน
มะเร็งเหมือนกัน นี่คือเป็นมะเร็งที่ไหนครับ
มะเร็งลำไส้ค่ะ
มะเร็งลำไส้
ส่วนน้องชายอีกคนรองเนี่ย
ครับ
คุณหมอไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรคือไปหาหมอทั่วเมืองมหาสารคาม
ครับ
คุณหมอไม่สามารถระบุโรคได้เขาจะเป็นเหมือน
เพราะเขามีอาการยังไงครับ
ผมร่วงผอมเหมือนคนเป็นโรคเอดส์
ผมร่วง ครับ
แล้วมีแต่ซี่โครง
ครับไปตรวจมีเชื้อไหมเจอไหมแต่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร
ไม่เจอค่ะไม่เจอโรคอะไรเลย
น้องชายคนแรกเป็นมะเร็งลำไส้คนที่สองเป็นผอมแห้งแรงน้อยเหมือนคนเป็นเอดส์แต่
ทำงานไม่ได้
แต่หาเชื้อไม่เจอแล้วมีใครเป็นอะไรอีกครับ
หาเชื้อไม่เจอ แล้วคุณพ่อเป็นไตระยะสุดท้าย
คุณพ่อเป็นไตระยะสุดท้ายครับ
ค่ะ ตัดไตทิ้งตั้งแต่ปี 40แล้วทุกวันนี้ก็ต้องฟอกไตวันละ4
ครับ
ครั้งก่อนหน้าที่ต่ายจะป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยคุณพ่อเรียกต่ายไปสั่งเสียแล้ว
ครับ ครับ
คือผิวหน้าผิวหนังแกเหี่ยวหมดแล้วคือทำใจถึงหน้าต่ายนะพ่อคงอยู่กับต่ายได้อีกไม่นาน
ครับ
หนูก็เลยบอกพ่อไม่ต้องคิดอะไรมากคิดถึงทางไปนิพพานอย่างเดียว
เท่านั้นเองให้กำลังใจคุณพ่อครับคุณพ่อเป
ใช่ แล้วคุณแม่ก็ถูกงูกัด
็นไตขั้นสุดท้าย
ตายขั้นสุดท้าย
ตัดทิ้งแล้ว
ตัดทิ้งตั้งแต่ปี 40 4 ครั้งค่ะ
แล้วก็ล้างวันละ 4 ครั้ง แล้วคุณแม่มาเป็น
คุณแม่ถูกงูกัดก่อนที่ต่ายจะป่วยเป็นมะเร็ง
งูกัด ก่อนป่วยเป็นมะเร็ง โอ้โหมีแต่หนักๆทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับแล้วบทสรุปของโรคทั้งหมดเนี้ยทุกคนที่บ้านนี้คือเป็นโรคทั้งหมด
ค่ะ ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับ ครอบครัวนี้
มันเหมือนครอบครัวต่ายเจอแสงสว่าง ที่มันกำลังนำทางของครอบครัวเราไปสู่ทางที่มัน
ครับ
ยังไงล่ะแต่ก็ คือตั้งแต่ต่ายเจอฮั้วลักเซียมไม่ได้กินฮั้วลักเซียมแต่คิดว่าครอบครัวต่ายรอดแล้วนะ
รอดแล้ว
พ่อต่าย
ตอนนี้
ตอนนี้ แข็งแรงมาก
จากไตตัดทิ้งแล้วไตวายขั้นสุดท้าย
ค่ะ
ล้างวันละ4 ครั้ง
ตอนนี้พ่อล้างมั่งไม่ล้างมั่ง
ตอนนี้ บางวันก็ล้างบางวัน
บางวันมันก็ล้างบางวันก็ไม่ล้างใช่ค่ะ
ก็ไม่ล้างโอ้โหแล้วน้องชายที่เป็นมะเร็งลำไส้
น้องชายที่เป็นมะเร็งลำไส้เขาทำงานที่บริษัทใกล้ๆกับต่ายเขาทำโอที
ครับ
3-4 ทุ่มทุกวันเข้ากะวันหนึ่งวันนอนแค่วันละ3 ชั่วโมง
เมื่อก่อนนี้ไม่ได้เลย
แข็งไม่ได้เลย
แล้วน้องชายคนที่เล็กๆคนที่บอกว่าเป็นโรคที่หาเชื้อไม่เจอ
คนที่อยู่มหาสารคามนี่ตอนนี้เขาเริ่มกินข้าวได้อร่อยเริ่มทำงานได้
ครับ
เริ่มสุขภาพแข็งแรงมีน้ำมีนวลขึ้น
ครับ
แล้วก็
คุณแม่
คุณแม่แผลที่ถูกงูกัดอ่ะต่ายเอาสำลีอ่ะชุบยาฮั้วลักเซียมเนี่ยไปโปะที่แผลเขาทุกวันนี้นะแผลเขาแห้งไม่ได้ไปหาหมอเลย
ครับ นะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้คือเหมือนกับว่าครอบครัวนี้ครอบครัวที่ฟื้นขึ้นมาเพราะยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมผิดไหมคำนี้ไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ ไม่ผิดเลยค่ะ
เอาละนะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราน้อยจริงๆหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณกนกวรรณ จันทเรืองที่มาให้ประสบการณ์กับทางรายการของเราวันนี้ผมบอกว่าในเรื่องของผู้ป่วยนะครับเราคงจะไม่มีคำพูดคำอธิบายใดแล้วล่ะว่าชีวิตเขากับชีวิตใหม่ เหมือนได้ชีวิตใหม่หรือได้ชีวิตใหม่จริงๆจากยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมสรุปอย่างนี้ก็คงจะไม่ผิดนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
คุณกนกวรรณ จันทเรืองนะครับคุณผู้ชมครับรายการดีๆอย่างนี้พบกับคุณผู้ชมทุกวันนะครับวันนี้เวลาหมดเวลาครับคุณผู้ชมครับเราพบกันในวันหน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ